ต่อชนชั้นในระดับบรอนซ์จะเป็นพวกที่พัฒนาขึ้นมาหน่อยเริ่มเรียนรู้ พวกนี้เนี่ยจะเริ่มรู้แล้วว่าต้องออกของยังไงบ้าง ยังคงเล่นตัวที่อยากเล่นเป็นหลักอยู่ แต่จะเริ่มรู้แล้วว่าบางตัวเนี่ยมันไม่ได้นะ เอาไปจับไปเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันจะลำบากเพื่อนร่วมทีมหรืออะไรบ้าง แต่ถามว่าทำไหมไม่ทำทางหีแม่มึงเซลล์สมองเนี่ยเริ่มพัฒนาจาก Iron แล้วผมไม่ได้บอกว่า Iron แย่นะ พูดภาพรวมวิธีการคิดเฉยๆเมื่อก่อนจริงๆมันไม่มี Iron ด้วยซ้ำแต่ว่ามันแยกย่อยออกมา เพราะว่ามีคนที่น้ำลายยื่นมากกว่านั้น แต่ผมเหมารวมว่า Iron กับบรอนซ์เนี่ยไม่ค่อยได้ต่างกันมาก ถัดมา rank Silver เป็น rank ที่เป็นบัวที่กำลังพยายามพ้นน้ำหรือจมลงไปใหม่ เพื่อนร่วมทีมจะดีขึ้น ทุกคนจะเริ่มรู้ตำแหน่งแล้ว ถ้าคุณเห็นมอไฟใน rank นี้มันจะกดเลนบนแล้วมันจะเล่นเวท คุณจะไม่มีทางเห็นมันเล่นแทงถ้าคุณเห็นเซตเลนกลางใน rank นี้แม่งจะยืนกลางขาตาย นานๆทีมันจะมีพ่อพระช้างเผือกลงมา gank ในเลนล่าง หรือจะเดินเกมสักนิดนึง แต่เชื่อได้เลยว่าถ้าเกิดมันกดเซตตามนั้นมันจะยืนขาตายอยู่ที่เลนกลาง ถ้าคุณเห็นยาโซใน rank นี้ คุณไม่ต้องแปลกใจครับผมพบเห็นได้ทุกตาครับ เพราะว่าตัวแม่งเบียว คือมึงรู้ได้เลยว่าถ้ามึงมีตังค์ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตัวมันเท่าไหร่นะตัวละครครบแล้วไงผมเลยไม่รู้ว่าตัวราคาเท่าไหร่แน่นอนว่าคุณจะพบเห็นยาสึโอะเป็นตัวแรกที่มันซื้อแล้วมันก็จะเล่นอยู่แม่งอย่างนั้นอะ mastery มันจะเยอะกว่าชาวบ้านเขาแล้วมันก็จะเลิกแต่สแปมยาสึโอะไม่ยาสุโอะก็จะโยโยเนะ rank นี้ถือว่ายังดีกว่าบอนและ Iron เพราะทุกคนเริ่มจะฉลาดขึ้นมาบ้าง